แรปเปอร์ที่เรียกว่าอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยเลยไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็มีรุ่นรุ่นเดียวกับผมอีกครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มา
อ่าฮะเพลงที่หนูร้องเมื่อสักครู่นี้เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าไอ้ต้าวครับ
ไอ้เต้า
ครับ
ไอเดียเพลงนี้นี่มายังไงอะไรยังไงทำไมเป็นไอ้เต้า
ก็คือแบบผมก็มีน้องๆ เอฟ ซี อะครับแล้วก็แบบน้องเขาก็พิมพ์ว่าแบบไอ้ต้าว Sprite อะไรแบบเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเหมือนกันแล้วก็ แบบพี่นีโน่ครับเป็นโปรดิวเซอร์ก็เลยถามว่าเอ้ยน่าเอามาทำเพลงนะแบบเนี้ยชื่อเพลงไอ้ต้าวอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยลองเอามาทำดูครับก็เอาเป็นเพลงนี้
อืม อ่าเราก็เลยเอาคำเนี้ยมากลายเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงเสียงตอบรับดีมากวัยรุ่นวัยรุ่นโหลดกันน่าดูเลยเอาเอาไปร้องก็เยอะแยะมากมายรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็รู้สึกแบบว่าดีใจครับที่ว่าเราทำเพลงที่แบบเราเขียนแล้วก็คนเอาเพลงเราไปฟังแล้วก็ไปร้องตามได้
อืมแต่กว่าจะมาเป็นแรปเปอร์แบบนี้เนี่ยนะขอโทษเถอะก่อนหน้านี้หนูเองก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อน
คนละแนวเลยค่ะ
<laughs>
คนละแนวเลยอ่ะเพลงลูกทุ่งแล้วมาแรปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวแต่ก่อนนี่เริ่มจากเพลงลูกทุ่งเพราะอะไร
ก็คือตอนนั้นนะครับผมก็แบบก็ร้องเพลงลูกทุ่งแบบร้องตามเรียนครับเพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีแบบแข่งอย่างอื่นครับนอกจากลูกกรุงลูกทุ่งสตริงอะไรแบบนี้ครับแล้วผมก็
อืมอืม
วันนั้นเป็นวันค่ายลูกเสือครับแล้วก็ผมหัดกับข้าวครับแล้วก็ไปร้องเพลงเสรีขอพรครับแบบสิบนิ้วพนมอะไรเงี้ยแล้วก็ผัดกับข้าวครับแล้วก็ครูที่เขาเป็นครูฝึกลูกเสือครับเขาถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงยูไลท์แล้วก็คนถูกใจเยอะครับก็เลย
ค่ะ อ่าฮะ อืมก็ไปตะเวนประกวดลูกทุ่งอย่างเงี้ยน่ะเหรอ
ก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นนะครับพี่ก็คือพอออกจากยูไลท์ใช่ไหมครับคนถูกใจเยอะก็มีรายการไมค์ทองคำแล้วก็ซูเปอร์เทนติดต่อมา
อ่าแล้วเราก็ไปแข่งกับเขา
ใช่ครับแล้วก็ไปรายการ
อืมแล้วเห็นบอกว่าในสังกัดเราก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน
ครับ
จนได้รางวัลรางวัลกับเขาด้วย
ใช่ครับรางวัล
ได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ก็ รางวัลน่าจะเป็นเอ่อ เยาวชนต้นแบบครับสาขาผู้สร้างแรงบันดาลใจ
อืม คุณแม่ว่ายังไง
แม่ก็ เออดีใจครับแล้วก็ภูมิใจด้วยเพราะว่าแบบตอนแรกก็เห็นผมร้องเพลงอะไรแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบวันหนึ่งจะมีคนฟังเพลงผม
เขาเขาได้ยินหนูร้องเพลงที่บ้านบ่อยไหมครับ
ใช่ครับได้ยินบ่อยเขาก็เพลงอะไรวะอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็ร้องกับผมแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วจากลูกทุ่งแล้วกลายมาเป็นแรปได้ยังไงครับ
ก็คือตอนนั้นแล้วพอไปซูเปอร์เทนนะครับแล้วซูเปอร์เทนก็แบบถามว่ามีนักร้องในดวงใจใครแบบผมก็บอกว่าพี่ปูจ๋านลองไหมครับ พี่ปูจ๋านคือคนที่เอาเพลงลูกทุ่งกับ
อ้าว
มาผสมแรปครับให้มันเป็นแรปไทยอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ผมฟังแล้วมันเฟี้ยวดีแล้วก็เลยชอบครับ
อืมอืม ค่ะ ในภาษาวัยรุ่นนะฟังแล้วมันเฟี้ยวดีเห็นไหมล่ะไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับ
จากนั้นก็เพลงที่เอามาร้องของปู่จ๋าได้เพลงไหนเนี่ย
ชื่อโอ้มีสะพานไม้ไผ่ครับแล้วก็ตาบทุลีดิน
จากนั้น ก็กลายมาเป็นฝั่งแรปเลย
ใช่ครับก็ก็ทำแบบนั้นมาเรื่อยๆครับจน มาเจอรายการ Show Me the Money ครับ
อ่า
ก็เลยตอนนั้นก็ลองไปแข่งดูครับแล้วว่ารายการนั้นมันแบบเปลี่ยนผมอะทำให้ผมเป็นแบบในตัวเองอะไรแบบนี้
อืม เขาเปลี่ยนเรายังไงบ้าง
โอ้โหทุกอย่างครับรายการนี้แบบโหดมากอะเพราะว่าแบบเขาทำให้แบบกล้า entertain คนแบบ perform บนเวทีอะไรแบบนี้ครับ
อ
รายการ
ืม